สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะสิพามา เยี่ยมชมนากุดหลงหม่องเก่าที่เคยมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะนากุดหลงหม่องที่มีหุ่นฟางยักษ์ หม่องที่มีหุ่นฟางยักษ์ มีคิงคองมีสัตว์ต่างๆเนาะ ตอนนี้เพิ่น เพิ่มค่าบริการเนาะ อัตราเข้าเบิงเข้าชม อัตราค่าบริการเข้าชม หุ่นฟางนากุดหลงนะคะ รถยนต์20 บาท รถมอเตอร์ไซค์คันละ10 บาทเนาะ คันละ10 บาท เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิง ของคุณพ่อเพิ่นได้ เฮ็ดไว้ ค่ะตัวที่แรกอะเป็นงัวใหญ่ เป็นงัวใหญ่เป็นสิงโต เป็นกวางเนาะเป็นกวาง มีคิงคอง หน่อยคิงคองใหญ่แล้วก็คิงคองแม่ลูกจะมีคิงคองแม่ลูก แล้วก็มีคิงคองยักษ์ แล้วก็ ช้างเนาะ ช้างมีช้างมีไดโนเสาร์ ไดโนโซรัส แล้วก็ มีเกวียนนะ เกวียนคู่คือเก่า ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเปิดเป็นทางการดอกค่ะเพิ่นยังปิดอยู่เพราะว่าตามสถานการณ์บ้านเมืองเฮาเนาะที่ฮู้ๆกันอยู่ ก็คือไอ้ โรคติดต่อเนาะ โรคติดต่อโควิด 2019 ก็มี เด็กๆเนาะมีพ่อแม่พี่น้องนำบ้านเพิ่นพาลูกพาหลานมาเล่นอยู่นี่ งามเด้ค่ะเพิ่นเป็นฝีมือของพ่อใหญ่วัย80เฮ็ด งามอยู่
จำเป็นเพราะว่าจำอยู่กับเงินนะจ๊ะ40 30เด้อโอ้ยเล่นเล่นคนละใหม่ โอ้ยแจมแจมนับแล้ว
ค่ะเพิ่นเฮ็ดบันไดเพิ่มขึ้นเนาะทางย่างชมวิว ทางย่างชมวิวเดินไป เบิง ท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ ทางย่างขึ้นไปเป็นสะพาน แล้วก็จะมีกระท่อมน้อย อยู่พุ่นเนาะ จะมีกระท่อมอยู่ เพิ่นกำลังจะหว่านข้าว หว่านข้าวจักหน่อย ก็สิข้าวเขียวงามเต็ม บรรยากาศเป็นตางามอยู่ค่ะบรรยากาศดี ร่มเย็น เป็น ท้องนาที่กว้างใหญ่ เนาะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีเย็นดีค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เวลา5 โมง 5 โมงแลงเนาะแต่ว่าก็ยังแดดอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแลง ยังแดดอยู่ ยัง ร้อนอยู่ แต่ว่าถ้า ตะเว็นตกดินก็คือสิ ร่มรื่น กว่านี้ ลมเย็นดีดีพี่น้อง บรรยากาศเหมาะแก่การกินร่มชมวิว เลี้ยวไปทางพู้นเนาะจะเห็นพ่อใหญ่เพิ่นกำลัง เฮ็ด หุ่นเพิ่ม ทางพู้นพู้น เพิ่นกำลังเฮ็ดหุ่นเพิ่ม เดี๋ยวจะพาไปสอบถามว่าเพิ่นจะเฮ็ดหุ่นอิหยังเพิ่มเนาะ ขออนุญาตจะข้าวค่ะคุณพ่อ
ครับ
พ่อกำลังสิเฮ็ดหยังเพิ่มคะนี่
เฮ็ดต่อแล้วก็นกอินทรีง่อยต่อครับ
อ๋อจะเฮ็ดเป็นนกอินทรีง่อยตอเนาะค่ะเนาะ
อินทรี ง่อยต่อป้อนเหยื่อลูกที่นี่
อ๋อ เฮ็ดนกเป็นรูปนกอินทรีที่มัน อยู่เทิงตอแล้วก็กำลังจะป้อน
อย่างตัวอย่างนะ
เหยื่อลูก อ๋อมีแบบนำเด้อพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดตามแบบพ่อตาเพิ่นเฮ็ดตามแบบ นี่แบบค่ะแบบอู้แดด แบบก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพิ่นเฮ็ดตามแบบพี่น้อง
ตัวอย่าง
จักมื้อล่ะค่ะพ่อนี่เฮ็ด
แนวเฮ็ดอันนั้นอันนี้เรื่อยบ้านเขาเนี่ย หลายมื้อได้
อ๋อบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะพ่อเนาะบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดจริงๆจังๆเทิงมันก็แดดนำเนาะพ่อเนาะสู้แดดบ่ได้
ผมจะลงมาเฮ็ดว่าหา
ค่ะแดดบดแดดอ่อนจังลงมาเฮ็ดเนาะ
แดดหลาย อ่อนจังมาเฮ็ดยามเช้าไก่แต่ยามเช้ากับยามแลงนี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ ได้เฮ็ดแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเพราะว่าตอนกลางเว็นก็เฮ็ดบ่ได้เนาะมันแดดมันร้อน
เฮ็ด
ค่ะ
ฮ้อนหลาย
เป็นรูปนกอินทรีเนาะ นกอินทรี นกอินทรีอัน ป้อนเหยื่อ ลูก นกอินทรีอยู่เทิงตอป้อนเหยื่อลูกเนาะค่ะเนาะ อยู่ในแบบ เพิ่นเฮ็ดเพิ่มเติมขึ้นหลายค่ะพี่น้อง มีกระท่อม เดินลงมาข้างล่างสิมีกระท่อม มีกระท่อมน้อย ขึ้นมาเทิงกระท่อม แต่ว่าถ้าแดดร่มลมตกอะบรรยากาศก็สิดีกว่านี้อยู่พี่น้อง อันนี้ยังแดดอยู่มันก็เลยฮ้อนเนาะ เพิ่นก็สิมีตาข่าย ตาข่ายให้นั่ง ตาข่ายให้นั่ง มีตาข่ายสามารถเข้าไปนั่งเข้าไปเหยียบได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นั่งได้เนาะ เหยียบได้
พี่ก็มี
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ เนาะ เพิ่นก็จะมี เพิ่นเพิ่มขึ้นอีกหลายเติบเด้อค่ะเด้อ เพิ่นจะมาเฮ็ดไอ้ชิงช้า เพิ่นก็เฮ็ดโอนสลูเนาะ โอนสลูบ้านเฮา โอนสลู ตอนนี้แดดค่ะ ถ้าบ่แดดก็จะเป็นตานั่งกว่านี้อยู่ อันนี้แดด เพิ่นเฮ็ดโอนสลูเพิ่ม ถ้าภาษาบ้านเฮาก็ว่าโอนสลู แต่ในเมืองก็ว่าชิงช้า ก็พากันเฮ็ดเพิ่มขึ้นเนาะ ใต้ฮ่มดอก ก็มีเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเล่น พาลูกพาหลานเพิ่นมาเล่น